สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบ เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ กับเลขสองตัวล่าง นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ สูตรนี้นะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ในแต่ละงวด จะได้เลขแค่สามชุดเท่านั้นเอง นะครับ เราสามารถนำไปเสี่ยงสลากได้นะครับสำหรับคนที่มีทุนน้อยนะครับ เลขสามชุดเวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ ถ้าเราตัดถูกต้องนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านๆมานะครับ ก็จะได้แบบนี้ นะครับสามชุดก็จะมีชุดหนึ่งนะครับ ที่ออกตรงกับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้นะครับเรายังใช้สูตรเก่าสูตรเดิมอยู่นะครับ ยังถูกต่อเนื่อง ยังไม่ผิดนะครับ ใครที่ดูเป็นประจำคงพอจำได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ วิธีการคิดการตัดตัวเลขให้เหลือแค่สามชุดทำกันยังไง แล้วเราก็มาดูงวดวันที่หนึ่งกันยาด้วยว่า จะได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ ย้อนให้ดูสัก สองสาม งวดนะครับ ให้ดูพอเข้าใจนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะได้รับชมไปแล้วในงวดที่ผ่านๆมานะครับ เป็นการทบทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะเริ่มจาก สิบหก กรกฎาคมนะครับ งวดนั้นออกมา ห้าสาม นะครับ เวลาเราคำนวณทุกครั้งนะครับ ทุกคนนะครับ ให้นำปีพศมาตั้งทำ ปีพศนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะครับ เราเลือกเฉพาะสามตัวข้างหลังนะครับ หลักสิบจะเป็นฝั่งนี้ หลักหน่วยจะเป็นฝั่งนี้ ส่วนจุดที่เราต้องจำนะครับ มีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับ ใครที่จดไว้แล้วก็ ทำล่วงหน้าไปได้เลยนะครับ หลักสิบจุดที่เราต้องใช้ดูตรงนี้ ให้วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งกับหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลตัวนี้ นำมาบวกกัน นะครับ จุดต่อไปไปดูหลักร้อยครั้งที่สองของเลขหน้า แล้วเวลาจดเลขผมย้ำเสมอนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้าครั้งหนึ่งครั้งสองนะครับ เลขท้ายหนึ่ง สองห้ามสลับกันนะครับ ให้เรียงตามกองสลากเข้าตักเข้าตวงนะครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยแบบนี้ไปไว้ข้างหน้า ที่จริงกองสลากตักตัวนี้ก่อนเราต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ มันเป็นทางเดินของตัวเลขนะครับ ไปดูที่หลักหน่วยบ้าง ให้วงไปที่หลักพันของรางวัลที่หนึ่ง นะครับ หลักสิบครั้งที่สองของเลขหน้า แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนะครับ สองจุดนี้รวมแต้มกัน วิธีการตั้งตัวเลข ห้าบวกสามได้แปด เราก็ตั้งแบบนี้ นะครับ ตรงนี้เลขแปดมาตั้งได้เลย ฝั่งหลักหน่วยเลขศูนย์มาตั้งได้เลยนะครับแล้วก็สามบวกเก้า สิบสองนะครับไม่มีตัวทดนะครับเอาเฉพาะตัวท้ายนะครับ วิธีการบวกยืดเลขนะครับให้ระบุลงมาแบบนี้แปดบวกห้าได้สิบสาม นะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ แล้วเราก็บวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้นะครับได้เท่ากับเลขเจ็ด เสร็จแล้วก็เพิ่มแต้มเป็นแปด เป็นเก้า เป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งนะครับ หลักสิบจะมีห้าตัวทุกงวดนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับจะมีหกตัวนะครับแบบนี้ สองบวกหกได้แปด บวกกันได้สามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดนะครับหกตัวห้ามขาดห้ามเกิน ทีนี้ถ้าจับคู่กันนะครับห้าตัวกับหกตัวเนี่ย ถ้าใครจับคู่เพนนะครับก็จะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ แต่ทีนี้เลขสามสิบคู่นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมดนะครับมีวิธีตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อน ก็คือสิบห้าคู่ นะครับ เราไปตัดที่หลักหน่วยก่อน นะครับหลักหน่วยมีหกตัวนะครับเราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับให้ดูดีๆนะครับให้ดูที่ปากกาสีน้ำเงินนะครับ วงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับสองจุดนี้รวมแต้มกัน ศูนย์บวกสามได้สาม ให้นำมาตั้งตรงตำแหน่งว่างตัวสุดท้าย เสร็จแล้วก็บวกคู่เข้ามันนะครับ สามบวกห้าจะได้แปด หลังจากได้แปดแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับสังเกตที่หลักหน่วยนะครับว่าตัวไหนบ้างที่เป็นเลขคู่เหมือนเลขแปดแล้วก็วงไว้แบบนี้ เวลาไปจับคู่กันก็จะได้สิบห้าคู่แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับมีวิธีตัดให้เหลือแค่สามชุดในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราไปตัดที่หลักสิบบ้าง นะครับให้เหลือแค่สามชุด <coughs> หลักสิบนะครับตัวนี้บวกกันได้เลขหนึ่ง เราก็มาตั้ง เสร็จแล้วก็บวกกันนะครับหนึ่งบวกห้าจะได้เท่ากับเลขหก ตัวแทนหกเป็นเลขหนึ่ง คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับอย่างเช่นห้าบวกหกบวกห้าจะได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกห้าก็จะได้หกผลบวกของห้าก็เรียกว่าตัวแทนเลขนะครับจำง่ายๆนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลขหลักสิบเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียว ตัวไหนที่มาพร้อมกันแบบนี้ เราก็ดึงมาเป็นเลขเด่นหลักสิบได้เลยนะครับนำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ก็เป็นหนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปดแบบนี้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แล้วก็หนึ่ง แปด นะครับถ้ากลัวพลาดนะครับเราก็ไปจับคู่สิบตัวเลยก็ได้ นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องลงทุนทั้งหมดนะครับสูตรนี้มีความแม่นยำนะครับแค่สามชุดก็พอนะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมออกวันที่ หนึ่งสิงหานะครับงวดนั้นออกมาหนึ่ง สี่ นะครับแบบนี้ถ้าเราตัดถูกนะครับ เราก็สามารถนำไปขึ้นเงินได้ นะครับงวดถัดไปเวลาจะทำอีกเราก็แค่ไปจดข้อมูลตามที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับจดให้ถูกต้องนะครับเรียงให้ถูกต้องนะครับอย่าเอาตัวสองมาไว้หน้านะครับอย่าเอาครั้งที่สองไว้ครั้งที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับวงไปที่ ปีพศ นำปีพศมาตั้งทั้งสองหลักเลยนะครับ จุดที่เราต้องใช้ใช้จุดเดิมนะครับไปดูที่ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง ไปบวก หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลฝั่งหลักสิบนะครับ บวกกันและอีกจุดหนึ่งก็คือหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า นะครับไปดูหลักหน่วยบ้างใช้จุดเดิมนะครับแต่ตัวเลขจะไม่เหมือนเดิมนะครับในแต่ละงวดนะครับหลักพันรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าไปบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสี่บวกสี่ได้แปดก็มาตั้งตรงนี้เลขสอง แบบนี้ เลขหกมาตั้ง เจ็ดบวกหกได้สิบสามก็มาตั้ง วิธีบวกเลขก็เหมือนเดิมบวกลงมานะครับได้สาม ตรงนี้ได้แปด สิบเอ็ดคือหนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้ามีทั้งหมดห้าตัวนะครับหลักสิบ หลักหน่วยได้สิบเอ็ดคือหนึ่งตรงนี้ได้เก้านะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้าแบบนี้เวลาจับคู่กันก็ทั้งหมดก็จะได้สามสิบชุดเหมือนเดิม เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งสิบห้าคู่ จำได้ไหมครับที่ผมได้วงเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งกับหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลบวกกันนะครับเก้าบวกสี่ได้สิบสามมาตั้งตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็บวกคู่ของมัน สามบวกห้าจะได้แปดเพราะฉะนั้น แปดเป็นเลขคู่เราก็วงเลขคู่ไว้แบบนี้ แบบนี้ สิบห้าคู่ นะครับ ที่จริงสิบห้าคู่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าสองตัวตัวนี้นะครับ เราถูกได้หนึ่งในร้อยนะครับหรือว่ามีหนึ่งร้อยประตูนั่นเองสิบห้าคู่น้อยมาก แต่ถ้าเราจะตัดให้เหลือแค่สามชุดก็ตัดได้นะครับ จุดนี้ละสำคัญมากนะครับบวกกันได้สี่แล้วก็มาวาง นะครับเดี๋ยวถ้าใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะจุดสุดท้ายตัวนี้ เดี๋ยวผมจะบอกให้ นะครับสี่บวกห้าได้เก้า เก้าตัวแทนสี่คงพอเข้าใจนะครับผลบวกของห้านั่นเอง นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็เลือกตัวที่ ตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ ก็จะเป็นตัวเด่นในตำแหน่งหลักสิบนะครับ นำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ก็จะเป็นเลข สี่ ศูนย์ สี่ สองแล้วก็ สี่ สี่แบบนี้ ออกไม่ออกถูกไม่ถูกไม่มีใครรู้นะครับ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้นะครับสูตรก็เช่นกันนะครับ วิธีการคำนวณทุกอย่างนะครับจะมีที่ไปที่มาของตัวเลขแบบนี้ คือพูดง่ายๆเราไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับตัวเลขที่ออกทุกตัวก็มาจากกองสลากเขาตักค่าตัวมานั่นเอง นะครับลองไปเช็คดูได้นะครับเลขทุกตัวจะต้องถูกต้องนะครับเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงเลขของเขาได้นะครับ จากหนึ่งสิงหานะครับเราคำนวณออกวันที่สิบหก นะครับออกมาสี่สอง นี่คือตัวเลขที่ถูกต้องนะครับถ้าเราตัดถูกต้องก็จะได้แบบนี้ นะครับ แต่ก็ใช่ว่าการวิธีตัดทุกครั้งจะถูกเสมอไปนะครับร้อยงวดถูกทั้งร้อยงวดคงจะไม่มีที่ไหนทำได้นะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าโอเคถูกนะครับสามชุดนะครับ ทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับเราสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้เพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับตามที่ผมได้วงทุกตำแหน่งทุกจุดแบบนี้ นะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับทุกตำแหน่งนะครับเรารู้ทุกจุดหมดแล้ว แต่ถ้าจะตัดให้เหลือแค่สามชุดแบบนี้ นะครับเราต้องรู้จุดสุดท้ายตรงนี้ นะครับต้องรู้จุดนี้นะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นอยากทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ทักมาปรึกษากันได้นะครับ ตามเบอร์นี้ นะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก ห้า แปด สอง สี่ นะครับเบอร์นี้นะครับจะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับทักมาปรึกษากันได้ นะครับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับหรือถ้าใครอยากพูดคุยนะครับรายละเอียดจะชัดเจนหน่อยนะครับเราก็โทรมาได้ ศูนย์ แปด แปด เก้า หก ห้า แปด สอง สี่ นะครับโทรมาคุยได้เป็นเบอร์เดียวกันนั่นเอง นะครับสูตรที่เราส่งไปให้นะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละ จะมีวงทุกจุดไปให้นะครับจะได้คิดง่ายนะครับตัวนี้ตัวตัดตัวนี้บวกกันแล้วก็ ตัวเสริมตัวนี้นะครับจะมีบวกว่าตัวไหนบวกกันถึงได้มาวางตัวนี้ได้ นะครับ รับเฉพาะท่านไหนที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลจุดเดียวสำคัญมาก นะครับลองทักทายมาปรึกษากันดูนะครับ เรามาดูงวดหน้ากัน นะครับบางคนถามว่าค่าใช้จ่ายมีไหมค่าสมัคร เราคิดค่าดูแลกันแค่งวดละหนึ่งร้อยเท่านั้นเอง นะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับงวดละหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับ เราดูแลกันหลายๆงวดได้นะครับ พร้อมกับสรุปตัวเลขให้ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดเลยนะครับช่วยกันคิดนะครับช่วยคำนวณให้ด้วยนะครับผม วันที่สิบหกสิงหานะครับออกไปแล้วนะครับเราจะคิดงวดหน้า แบบนี้ ทำเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับหลักหน่วย แล้วก็หลักหน่วยสองตัวล่างบวกกัน แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สอง นะครับฝั่งหลักหน่วยก็ดูที่หลักพันอันนี้เพิ่งออกนะครับทุกคนหวังว่าคงจำตัวเลขได้ หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายบวกกัน นะครับนำมาตั้งได้เลยนะครับสามบวกสองได้ห้า เลขสามมาตั้ง เลขหนึ่งมาตั้งนะครับศูนย์บวกสี่ได้สี่ แล้วเราก็บวกลงมานะครับได้ศูนย์ได้เก้า บวกกันได้เก้านะครับเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามนะครับนี่คือหลักสิบงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พยายามติดไว้ตัวใดตัวหนึ่ง นะครับตามสูตรแล้วนะครับตัวใดตัวหนึ่งในตำแหน่งนี้ น่าจะออกได้ตัวหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก สี่บวกหกได้สิบคือศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนี่คือหลักหน่วย นะครับแต่ถ้าเราไปเลือกทั้งหมด ก็สามสิบคู่ จะคุ้มหรือเปล่าเราก็ไปคิดกันเอาเองนะครับ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งคือสิบห้าคู่ นะครับให้ดูจุดนี้ จุดเดิมนะครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลบวกกันได้สิบก็คือศูนย์นั่นเอง เราก็นำศูนย์มาวางตัวนี้ นะครับแล้วเราก็บวกคู่ของมัน ได้ห้า เพราะฉะนั้นตามสูตรแล้วที่เราคิดตรงนี้นะครับ หลักหน่วยของสองตัวรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ น่าจะเป็นเลขคี่ ที่จริงเลขคี่มีอยู่ห้าตัวนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แต่สูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับยังถูกต่อเนื่องอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเลขก็ต้องมาจากกับสูตรนี้แหละ ก็คือเลขเจ็ดเลขเก้าเลขหนึ่ง นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเลขคี่นั่นเอง ถ้าจับคู่ก็จะได้สิบห้าคู่แบบนี้ แล้วบางคนจับคู่ไม่เป็นนะครับการจับคู่ตัวเลขเราตั้งแบบนี้นะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับจะเป็นหลักสิบแบบนี้แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด เก้าจะเป็นหลักหน่วยระวังข้างหลังแบบนี้ อันนี้คือจับคู่สรุปฟันธงให้นะครับถ้าใครสามารถนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทั้งหมด ก็มีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับผม วันที่หนึ่ง กันยายนนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับผมเลขทั้งหมดสิบห้าคู่ จับคู่นะครับเป็นคู่ชุดให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้ ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ทีนี้ถ้าใครอยากจะรู้ว่าสามชุดภายในนี้คือตัวไหนนะครับจุดสุดท้ายตรงนี้สำคัญนะครับทุกคนต้องรู้ มีวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ เราไม่ได้มายุยงส่งเสริมให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองทำเองนะครับเรายินดีให้บริการแล้วก็ส่งไปให้ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า หก ห้า แปด สอง สี่ นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักมาสอบถามได้ว่าเราจะส่งสูตรกันยังไงนะครับ ถ้าโทรมาก็ดีนะครับ ก็จะได้คุยกันด้วยนะครับ ถ้าสะดวกโทร นะครับ เป็นเบอร์เดียวกันนั่นเอง ตัดแล้วตัวเลขก็จะเหลือแค่งวดละสามชุดเท่านั้นเองนะครับ เพราะอย่างที่บอกไว้นะครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เราดูแลกันเริ่มต้นที่งวดละ หนึ่งร้อยนะครับ เราดูกันดูแลกันยาวๆไปเลยนะครับ นะครับผม ช่องของเรานะครับ สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเองนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ มีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคเหมือนงวดที่ผ่านๆมานะครับ ถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ